สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสทำกำไรในค่าเงินต่างประเทศ ห้ามพลาด TFEX FX Futures สัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เทรดตามอัตราแลกเปลี่ยนในตลาดโลก คิดกำไรขาดทุนเป็นเงินบาท ไม่ต้องแลกเงินให้ยุ่งยาก ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เทรดได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้เงินลงทุนน้อย เพิ่มพลังเงินลงทุนด้วย Leverage พร้อมมั่นใจกับระบบซื้อขายของ TFEX ที่โปร่งใสได้มาตรฐาน เชื่อถือได้ มีกฎหมายคุ้มครอง พบกับ สอง สกุลเงินใหม่ที่เปิดให้ซื้อขายใน TFEX Euro ยู เอส Dollar Futures และ ยู เอส Dollar Yen Futures TFEX FX Futures โอกาสทำกำไรในค่าเงินต่างประเทศ มั่นใจกับศูนย์ซื้อขายมาตรฐานสากล พร้อมซื้อขายเร็วๆนี้ที่ TFEX